แทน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 เช้าวันจันทร์นะครับผม ไม่ได้เช้าแล้วอันนี้ก็เริ่มบ่ายแล้วพอตื่น สิบเอ็ดโมงนะครับผม ตื่นมาทำอะไรนะครับผมเก็บกวาดบ้านนะครับผมเก็บกวาดบ้านแล้วก็เตรียมวัตถุดิบทำกับข้าวนะครับผม แต่ที่สำคัญก็คือต้องไปซักผ้าก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็กลับมา ทำกับข้าวนะครับว่าผมวันนี้ผมจะมีเมนูอะไรนะฮะอันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศ รอบๆตึกก่อนนะเขาเรียกว่าบรรยากาศของบ้านเอื้อเสมาฟ้าคามก่อนนะ ข้างล่างก็คือสถานที่วิ่งเล่นของปังปังและจีโน่นะ ก็จะมีหลายตึก มีคนสัญจรกลับไปนั่นไปนี่ไปทำงานกันนะครับผมโอเคนะครับพูดไม่พูดพร่ำทำเพลงขออนุญาตไปทำความสะอาดบ้านแล้วก็เตรียมวัตถุดิบ เตรียมวัตถุดิบทำกับข้าวก่อนนะครับผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแหละจริงๆแล้วอะแต่ว่าเดี๋ยวขอไปซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านอะไรให้เสร็จสับอาบน้ำอาบท่าก่อนนะหรือเดี๋ยวค่อยมาทำกันนะครับ สวัสดีครับผมไม่ได้เจอกันนานไม่ได้พบกันนานนะครับผม วันนี้ ช่อง อิคคิวพาซ่า ก็จะมีอาหารมานำเสนอเป็นอาหาร พื้นบ้านแต่โกอินเตอร์นะครับผมเป็นอาหารพื้นบ้านแต่โกอินเตอร์โกอินเตอร์ยังไงนะครับผมเพราะว่าวันนี้เรามีวัตถุดิบที่สั่งตรงจากจังหวัดพิจิตรเลยนะครับผมพอดีน้องไอซ์นะครับผู้จัดการของเราได้กลับบ้านนะครับผมผมก็เลยต้องฝากซื้อของบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะฮะเพื่อทำอาหารนะครับ ที่ผมไม่ได้กินมาประมาณ เจ็ด โอ้นานแล้วล่ะครับสี่ห้าปีเจ็ดปีแปดปีแล้วล่ะฮะตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพก็ยังไม่ได้กินเลยนะครับผมอ่ะไปพูดพร่ำทำเพลงนะครับมาดูกันนะครับว่าอาหารพื้นบ้านแต่โกอินเตอร์คืออะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอ่าเขาเรียกว่า บอกวัตถุดิบนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะมาดูกันเลยนะครับผม แท่นแดนนี่ครับผม นี่ฮะ ดูไกลๆดูไกลๆ มีอะไรบ้างลองดูนะครับผมนี่ฮะ อันนี้ก็คือเจ้าชายแห่งดิสนีย์นะฮะเจ้าชายดิสนีย์คืออะไร กบนั่นเองนะครับกบย่างนะครับผมวันนี้ก็คือจะเฉลยเลยว่าผมจะทำน้ำพริกกบนะฮะจริงๆแล้วน้ำพริกกบเนี่ยทำได้หลายๆอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่าพริกกบที่ใช้พริกแห้งนะครับผมหรือใช้พริกดิบนะครับผมส่วนผมเนี่ยจะใช้พริกดิบแทนนะครับผมเพราะว่า ผมชอบอย่างนี้มากกว่านี่ฮะส่วนประกอบก็จะมีหอมแดงนะครับผมใส่เยอะหน่อยนะครับผมเน้นอ่า จะได้ปริมาณเยอะนะ แล้วก็หอมขาวนะฮะกระเทียมนั่นเองนะฮะกระเทียมนั่นเอง พริกแดงจินดาแล้วก็พริกหยวกนะครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ จึงข่านะครับผมข่านี่ขอเอาแบบกลางๆอ่อนๆบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมา ทำกันเลยแต่ตอนนี้นะครับผมต้องรอให้ อุ่นกับไฟสักนิดหน่อยก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะต้อง เขาเรียกอะไรบ้านผมเรียกดังไฟ เป็นคนดังนะฮะวันนี้ ผมก็จะเป็นคนดังนะครับผมคือดังไฟนั่นเองนะครับผม สุมไฟนั่นนะฮะสุมคนคอนโดนะครับพี่ นี่ฮะ ทำกับข้าวบนคอนโดนะฮะคอนโดบ้านเอื้ออันนี้ต้มน้ำเดี๋ยวเราจะลวกอ่ามะเขือพวงนะครับมะแขวงนะครับบ้านผมเรียกมะแขวงแล้วก็มะเขือนะครับลวกผักกับนะครับผมแต่ตอนนี้ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะฮะไฟก็ช้ามากยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะลัดขั้นตอนการลวกผักแล้วก็ ปิ้งกบไปเลยหรือว่าอาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะฮะเพื่อมาดูว่าปิ้งยังไงปิ้งให้มันแห้งมันยังไงนะครับผมแล้วก็เรามัน เรามาทำกันนะครับต้องรออีกสักครู่นะครับ นี่ครับผม เราก็ต้องเขาเรียกอะไร จีพริกเออเผาเออจีพริกละกันบ้านผมเรียกจีพริกจีพริกจีหอมแดงให้มันหอมๆนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมา ตำน้ำพริกกันนะครับผมแต่ตอนนี้ เอ่อข้างห้องจะว่าอะไรให้ไหมเนาะเพราะว่าปิ้งอยู่ โอเค อันนี้คือต้องปิ้งก่อนนะครับผม พอเราเผาพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงเสร็จแล้วนะครับเราก็มาอุ่นกบกันนะครับผมไฟอาจจะร้อนนิดนึงนะฮะเพราะต้องเร่งรีบทำหน่อยนึงเพราะว่าเดี๋ยวข้างบนเขาจะว่าให้ได้นะนี่ฮะ กบก็ทั้งหมดก็อยู่ประมาณห้าตัวนะฮะไม่ได้เยอะอะไรนะครับผมไม่ได้เยอะอะไรเลย อ่าที่บอกว่าที่บอกว่าไม่ได้เยอะอะไรเลยนี่หมายถึงว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำมาแกะนะครับผม แกะเอาเนื้อเขาว้ายกบลอยฟ้า เจ้าชายดิสนีย์ลอยฟ้า เจ้าชายกบลอยฟ้านะครับผม นี่ นี่เราอุ่นให้ก่อนนะครับเพราะว่าเราใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เนื้อมันก็จะแบบแข็งๆนิดนึง เราต้องทำทุกอย่างให้สุกนะครับผมให้สุกและให้แห้งให้กินแบบเก็บไว้กินได้นานๆนะครับผม นี่ฮะภาพสวยงามนะนี่ เดี๋ยวเราก็จะมาดูขั้นตอนการโขลกกันเลยนะครับที่จริงแล้วทุกคนก็คงรู้แหละครับง่ายๆเนาะ มันไม่ได้ยากอะไรนะน้ำพริกกบนะครับผมอยู่ที่ว่าเคล็ดลับของแต่ละบ้านจะใส่อะไรลงไปบ้างนะครับผม อือฮึจะกินกับอะไรก็ได้นะฮะนี่ฮะมันเยอะมากเลยนี่ปิ้งอุ่นให้ก่อน ครับอันนี้ควันมันก็จะเผาหนังนิดหน่อยนะ โอ้ยหนีบมือ <laughs> พ่อแม่พี่น้อง หนีบมือตะแกรงหนีบมือนะตะแกรงซื้อตะแกรงใหญ่มาเลยนะลงทุนซื้อตะแกรงใหญ่ให้เรียบร้อยเลยนะครับผมเนี่ย อืม อุ่นให้พอเหมาะพอเหมาะนะน้ำแข็งไอ้พวกที่จับอยู่มันก็จะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ละลายเนาะ ทำให้มันสะอาดสะอาดสุกๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูการโขลกกันเลยนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาแกะเอาเนื้อมันเอาแต่เนื้อนะ กระดูกเกิกก้างเกิ้งเราจะไม่เอาไม่ใช่เรียกเรียกก้างเขาเรียกกระดูกเนาะ กระดูกของกบเราจะไม่เอาเพราะว่า มันจะทิ่มตำแค้วเรานะฮะ เวลาเราทำน้ำพริกไปแล้วมันจะ โดนฟันเรา โดนเหงือกเราเราอาจจะเจ็บได้นะครับผม นี่ก็ ถึงขั้นตอนการ ฉีกเอาเนื้อมันอย่างเดียวนะครับผม ดูให้ดีๆนะครับนี่เผื่อเด็กๆลูกๆหลานๆจะกินด้วยนะ นี่ฮะโอ้ตรงขาตู้มันนี่ดูสิ นี่ฮะ กิโลละร้อยนี่ น้องไอซ์ซื้อมาป้าพรเขาทำให้เรียบร้อยเลย ป้าพรนี่ไม่ใช่ป้าพรขาประจำเรานะ ป้าพรของน้องไอซ์เขานี่ ที่จริงแล้วมันก็กิโลเนี่ยมันก็ได้ไม่ค่อยเยอะนะเนี่ยกบอะ แต่ที่อื่นนะเขาอาจจะตำทั้งตัวนะครับผม แต่ถ้าเป็นผมคือตำแค่นี้ ตำแค่นี้พอเลย เราจะไม่เอาแบบก้างกระดูกกระเดิกอะไรเงี้ยเพราะว่า มันเสียอรรถรสในการรับประทานนะ เขากัดกรึบอย่างเงี้ยบางทีเราอยากกินแบบอืม กำลังเผ็ดกำลังนัวกำลังมันเลยแบบกัดกรึบลงไปโอ้ มันมัน เนาะอย่างว่านะเสียจะเสียอรรถรสนิดหน่อย กบทั้งหมดห้าตัวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะได้เยอะไหมนะฮะส่วน นี่กระดูกอ่อนๆอย่างนี้ก็ได้นี่กระดูกอ่อนๆอย่างนี้ใส่ได้ แต่กระดูกกบอ่ะจริงๆแล้วถ้าเป็นกบนาจะเนื้อน้อยเนาะ ถ้ากบเลี้ยงอ่ะจะเนื้อเยอะแต่ว่ากลิ่นมันก็จะไม่เท่าไหร่อันนี้เป็นกบนา โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าผมแกะแล้วนะครับผมมันจะได้เหลือเท่าไหร่นะครับ เทเดน เนี่ยครับผมกบห้าตัวก็ได้แค่นี้นะครับ เนี่ยกบห้าตัวได้เท่านี้เอง ไม่ได้เยอะอะไรแต่ถ้าเราแกะเอาแต่เนื้อมันนะครับผมส่วนนี้ก็คือ พริกนะครับผมกระเทียมหอมแดงข่านะครับผมที่เตรียมไว้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะลงมือโขลกกันเลยนะครับแต่ตอนนี้ขอต้มมะเขือมะเขือพวงอะไรก่อนนะ แล้วอันนี้ก็พักร้อนไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่ามันร้อนเดี๋ยวแกะยากนะฮะแกะยาก ให้ให้มันเย็นๆสักหน่อยนะฮะผมมือผมก็ไม่ได้เป็นมือเหล็กเนาะนี่อันนี้ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นกรบเนื้อกรบล้วนๆนะครับผมกระดูกกระเดี่ยวเนี่ยเอาออกให้หมดนะครับผมแล้วก็ปิ้งหรือย่างให้แห้งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาโขลกกันเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องรอสักครู่นะฮะเพราะว่ามันร้อนอยู่นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผักแอมนะครับผมผักแอมผักเนื้อผักเหนาะเนาะผักกินด้วยนะครับก็มะเขือต้มนะฮะแล้วก็มะเขือพวงต้มนะฮะส่วนอีกอีกส่วนหนึ่งผมจะเอามะเขือพวงมาเผาไฟนะครับผมกินแบบคนแก่นิดนึงนะครับผม มา ไม่เสียเวลาอะไรสักอย่างแล้วครับผมตอนนี้ถึงเวลาต้องทำกับข้าวแล้วก็ตำๆนะฮะ เกลือนะฮะใส่เกลือลงไป เกลือก็เกลือเม็ดนะครับผม เอาตามมีตามเกิดแล้วกันอยู่ บนคอนโดคอนโดอยู่บนกรุงเทพเนาะหาได้อะไรเท่าไหร่ก็ใส่ใส่ใส่ไปนะ นี่เกลือ เค็มไหมวะจะเค็มไหม อ่ะโอเคใส่เกลือลงไปนะ นี่แต่สิ่งที่เราต้องตำก่อนคือข่านะเพราะว่าข่าอาจจะตำยากนิดนึงนะ ก็โขลกเข้าไป หาผ้ามาลองด้วยนะฮะอยู่บน <laughs> ตึกก็ นี่ฮะ โขลกให้ สนั่นไปเลยนี่ นี่ผ้า เพราะว่า เราต้องตำให้ละเอียดนะจะได้กินนานๆ เก็บไว้กินนานๆนะเพราะทุกอย่างมันสุกหมดแล้วนะ มันไม่มีใครจับกล้องให้นะฮะก็ต้องเป็นแบบนี้แหละฮะ ยากนิดนึงนะเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ย ถึงไม่ค่อยอยากจะถ่ายนะครับเพราะว่าภาพมัน ดูไม่สวยงามงามตา ถูกไหมฮะ นี่ อ่าละเอียดแล้วนะฮะนี่ก็จะเป็นเอ่อพวก หอมดงหอมแดงนะฮะ เออหอมสีแดงนะ นี่ก็ที่จี่แล้วเนี่ยมันก็เย็นๆแล้วมันก็ใส่ลงไปได้ นี่ฮะ ทำไปเลยครับผม เอาที่ชอบปรุงที่ชอบใจ ใส่ผงนัวเยอะๆไม่ใช่ ปรุงให้อร่อยแต่อย่าติดเค็มนะครับผมแต่จริงๆแล้วการทำเค็มๆมันก็จะอยู่ได้นานนะ เพราะว่าอะไรอาหารอะไรที่มันเค็มๆจะอยู่ได้นานแต่เราก็ไม่ต้องใส่ให้มันเค็มมาก ยัดลงไปนะ อืมครัวบ้านๆนี่แหละมา จะมาพิถีพิถันแบบสะอาดสะอาดคงยากนะ ลงไปใครจะดูก็ดูใครไม่ดูก็เก็บไว้ในความทรงจำ ว่าโอ้โหนานทีกี่ปีแล้วเนี่ยกว่าจะได้กินน้ำพริกกบกับเขาสักทีนึง สั่งไปทางบ้านเขาก็บอกว่ายากในการส่งมานะ จะซื้อก็ไม่มีเมื่อก่อนไม่มีเตาปิ้งเตาแป้งอะไรเงี้ยครับ นี่ก็ได้ทีเลยนี่ แล้วก็กระเทียมนะ กระเทียมเผากระเทียมจี่เนาะ กลิ่นมันก็จะหอมๆนะครับเนี่ย แต่จริงแล้วถ้าเป็นกระเทียมไทยจะดีกว่านะกระเทียมจีนนะผมว่าแต่ทุกอย่างต้องปอกให้ละเอียดนะ โอ้ยจะบ่นอะไรเนี่ยถ้ารีบๆทำหิวข้าวแล้วเนาะ นี่ ทำเสร็จก็คงไม่ได้กินโชว์ให้ดูนะครับผมเพราะว่า อาจจะต้องออกไปซื้อข้าวเหนียวอีก ไม่ได้นี่ด้วย โอ้โห โอ้ยทำไมมันยากจัง นี่เดี๋ยวเราจะโขกแล้วนะครับ ใส่แล้วก็โขกเข้าไป อยากให้มีคนมาถือกล้องให้จังเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ่ย ตำแบบน้ำพริกคนเหนือนะครับอันนี้ตำแบบเหนือนะที่จริงเขาอาจจะใส่พริกแห้งนะ อืมแต่ผมมาใส่พริกดิบนะโอเค เอายาวๆเลยแล้วกัน ระวังกระเด็นใส่ตานะครับ ถ้ากระเด็นใส่ตานี่คือ จบเลยนะ ตำทุกอย่างกันนะตำกระเทียมกับหอมแดงให้ละเอียดก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันละเอียดแค่ไหนนะ ละเอียดของผมนะ คนอื่นอาจจะบอกไม่ละเอียดก็ได้ หรือคนอื่นเขาอาจจะบอกโอ้โหไอ้นี่ ห้องครัวมันทำไม ดูรกจัง ก็จะบอกว่ามันแคบ ข้างบนนี้มันแคบ อยู่คนเดียวกับหมา อยู่คนเดียวกับหมาแปลว่าอะไร ก็ยากนิดนึง ขนาดคนถือกล้องยังไม่มีเลย รับสมัครคนถือกล้องให้นะครับเนี่ย วันหยุดคือวันนี้วันจันทร์เนาะ วันจันทร์ทุกทีจะลงคลิปนะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย เครียดเรื่องงานด้วย เนี่ยพอได้น้ำพริกกบมาก็ช่วยฮิวใจนี่ แล้วก็ใส่พริกนี่ลงไป แต่เราต้องลอกก่อนนะ โอ้โหดำปีเลย นี่ อันนี้มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เราก็ใส่ได้ เพราะกินเผ็ดไม่ค่อยได้แล้วนะครับผม ตอนนี้โตแล้ว เฮ้ย ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกแดงจินดา ใส่ลงไปด้วยเพื่อความเผ็ดนิดหน่อย พริกที่จี่แล้วเนี่ยเผาแล้วเนี่ยให้มันไม่ไหม้ก็พอนะครับ ไม่ต้องให้มันแบบ โอ้โห เอาจนดำปีเลยนะ คนอื่นเขาใส่พริกแห้งมันจะอร่อยกว่า แต่ผมอะ ชอบพริกดิบมากกว่า พริกพริกสุก พริกอันนี้มากกว่า ใส่ลงไป อืม พิถีพิถันมันเลยนี่ คิดถึงทุกคนนะครับผม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ เข้ามาดูก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผม ขอร้องนะครับผม คอมเมนต์ให้กันด้วยนะ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะ อ่ะ มาโขลกพริกกัน อ่า อืม พังซะ กล้องก็จะวุ่นวะวุ่นวายนิดนึง โอเคนะ เนี่ยฮะ ความละเอียดก็จะอยู่ประมาณนี้ ดู นี่นะครับผม ความละเอียดของพริกก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ก็โขลกไปอีกนิดนึง ตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นแค่ช่วงที่ผมโขลกนะเนี่ย อืม นี่ นี่ และที่เราขาดไม่ได้ก็คือพระเอกของเราเนี่ย พระเอก พระเอกของเราก็คือกบนะ กบสับ เอ้ย กบย่าง กบปิ้ง กบย่างนะ ใส่ลงไปก่อนใส่ลงไปก็ตรวจดูด้วยว่าอันไหนเป็นกระดูกก็เอาออกด้วยนะ แล้วเราก็จะโขก โขกแบบ ให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้เลยนะครับผม ก็ตามอีก ช่วงนี้ต้องใช้กำลังเยอะหน่อยนะครับผม เพราะว่า เราต้องตำให้เกิดไอ้กบเนี่ย เขาเรียกอะไร เนื้อมันฟูขึ้น เพราะว่ากบย่างมันจะ ตำยากกว่า อ่าเขาเรียกอะไร ตำยากกว่ากบกบอันนี้นิดนึง เพราะมันย่างไม่นานแล้วนะครับผม ว้าวนะครับผม โอ้ยเหนื่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผงเอลซ่านะครับผมผงนัวนั่นเองนะครับ ส่วนเกลือเราไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันจนกว่าเนื้อของกบ กบปิ้งของเราน่ะจะฟูนะทำไมถึงไม่ใส่ ผงชูรสตอนจบนะไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันแห้งอยู่นะฮะมันแห้งอยู่เราก็ต้องทำให้มันแบบ เข้าเนื้อเข้าหนังก่อนนะ ต้องใช้กำลังเยอะมากเลยนะครับผม อาจจะต้องตำไปอีกครึ่งชั่วโมงนะเรามาหยุดก่อน เหนื่อยมากตำจนแขนดูดิเป็นกล้ามเป็นมัดแล้วนะครับ นี่ฮะพอเราตำเสร็จแล้วมันก็จะให้มันเป็นผงๆแบบนี้นะเนื้อมันก็จะฟูขึ้นมาเยอะๆเลยนะครับผม จะเต็มครกเลยนะครับผม นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับปรุงก็โอเคแล้วชอบเค็มก็ใส่เค็มนะครับผมชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะครับผมใส่ชูรสแทนเอานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตอนจัดจานกันเลยนะครับ นี่ครับผม น้ำพริกกบก็จะเป็นประมาณนี้นี่นี่น้ำพริกกบนี่ ก็จะออกแนวประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นมะเขือเผามะแขวงต้มมะเขือพวงต้มนะครับผม อันนี้ก็จัดจานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ เขาเรียกว่าอะไร ต้องหาไปซื้อข้าวเหนียวก่อนนะครับผมแล้วยังไงก็ เราก็จะรับประทานกันในตอนเย็นนะครับผม ซึ่งตอนนี้ขอตัวอนุญาตนะครับผม เห็นตั้งแต่ขั้นตอนการทำนะครับผมวัตถุดิบนะครับว่าทำยังไงก็ทำแบบง่ายๆนะครับกินแบบง่ายๆสไตล์คนบ้านนอกอย่างผมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม